อ่ะสวัสดีครับเพื่อน วันนี้วันที่ อ่า สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาเอ่อทำการตอนกิ่งนะ อันนี้เป็นตอนกิ่งส้มโอสายพันธุ์ทับทิมสยามนะ ที่ข้างในข้างในเนื้อเขาจะเป็นออกสีชมพูสีม่วงครับชมพูม่วงแดงอะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอนนะ ตอนแบบสดๆก่อนเลยคือตอนแบบขูดอ่าตอนแบบปอกเปลือกแล้วขูดแล้วก็ตอนเลยกับอีกอันนึง ผมจะควั่นไว้ไว้ออกควั่นเขาทิ้งไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมก็จะมาตอนหรือไม่อีกสามวันสามสี่วันข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาตอนจะมาห่อเขานะครับผม จะเปรียบเทียบกันนะว่าระหว่างเออ ตอนเลยกับกับควั่นแล้วมาครับเราค่อยมาตอนเนี่ยอันไหนมันจะออกรากเดียวกันผมใช้เอ่อนี่ต้มตอนขนาดนี้นะเพื่อน อันนี้ใช้เป็นไซส์ถุงเอ่อ สองคูณสามนิ้วนะ แต่ถามว่าเล็กไปไหมมันก็เล็กไปหน่อยแต่มันก็ไม่เป็นไรครับถ้าเราเราไม่ได้ไม่ได้ตอนขายถ้าตอนขายว่าผมว่าคุณใหญ่กว่านี้หน่อยนะส้มโอนะ เพราะส้มโอกิ่งเขาจะใหญ่กว่ากว่าส้มเขียวหวาน ถ้าเป็นส้มเขียวหวานหรือเป็นพวกแบบเอ่อ ฝรั่งเนี่ยไซส์เนี่ยกำลังดีมากเลยเนี่ยไซส์เนี่ยเพื่อนกำลังดี นะ ก็เหมือนปกติครับพวกนี้คือเพื่อนลองลองดูใน YouTube ก็ได้เขาจะสอนเอ่อใช้ว่าใช้แบบไหนผมใช้เอ่อขุยมะพร้าวนะแต่ผมไม่ได้กรองนะคือผมได้กระสอบมาไงผมก็แช่น้ำทิ้งไว้แล้วก็เอาน้ำทิ้งไว้แช่น้ำทิ้งไว้แล้วน้ำเอาออกแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนครับแล้วเอาน้ำออกแล้วก็เอามาใช้นะเพื่อนนะ นี่ เดี๋ยวผมจะตอนทั้งหมดนะครับ อ่าประมาณสามสี่กิ่งนะกิ่งนี้หนึ่งกิ่งกิ่งนี้ค่อนข้างใหญ่เลย ไม่รู้จะออกหรือเปล่าสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งนะเพื่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตอน เอากิ่งนี้ควั่นทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะตอนกิ่งนี้ก่อนแล้วกัน กิ่งนี้กับกิ่งนี้ด้วยกันนะ คือเรื่องเรื่องที่ผมตอนเพราะหนึ่งกิ่งนี้มันชี้เข้าไปทางเดิน เดี๋ยวผมจะไว้กิ่งนี้นี่ กิ่งนี้จะไว้ให้ขึ้นข้างบนกิ่งนี้มันชี้ลงไปลงล่างครับเพื่อน เออผมปลูกไว้ทางเดินเนี่ยมันจะเพราะส้มโอต้นเขาจะใหญ่กว่าต้นต้นต้มต้มต้มเขียวหวานนะเนี่ยแล้วกิ่งเขาใหญ่อันนี้ผมจะไว้กิ่งนี้ขึ้นบนกิ่งนี้ผมอาจต้องไว้ไว้ไว้ก่อนให้เขาขึ้นบนก่อนแล้วก็เมื่อไหร่เขาแตกปุ๊บเนี่ยเราค่อยข้างบนให้เขาออก เราจะไว้กิ่งแค่ประมาณกิ่งแนวนอนนะจะเขาจะออกลูกดีๆ ดีกว่ากิ่งแนวตั้งอย่างนี้นะแต่อันนี้ผมต้องอาจต้องไว้ก่อนไว้ให้เขาขึ้นบนแล้วก็ผมเดี๋ยวผมจะให้เขาแตกแขนงอย่างเงี้ยออกมาก่อนแล้วผมจะ เอาไว้กิ่งนั้นกิ่งนี้เอาออกแนวตั้งก็ออกไปนะโอเคอันดับแรกครับมาคว้านกันเพื่อน เดี๋ยวผมขอเตรียม เชือกแป๊บหนึ่งเพื่อน โอเค อาบแล้วควันนะ การควันก็มันมีก็หลายทีนะเพื่อนถ้าเพื่อนมีที่ควันก็ใช้ที่ควันนะสำหรับผมแบบทำแบบอ่า ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เนี่ยกิ่งเนี่ยผม ผมตอนเนี่ยคือถ้าเกิดขายมันไม่โอเคหรอกแต่ว่าผมจะตอนเสียได้กิ่งเขาตัดเที่ยวเปล่าก็เสียตอนนะเพื่อเอาไปปลูกเองครับเพื่อน ผมตอนประมาณนี้เลย เพราะยังไงชุดนี้เราไม่ไว้จะไว้กิ่งนี้แทนละชุดนี้จะไว้ ควัน ดูมีดผมเนี่ยมันจำเป็นต้องมีดดีมากมายแต่ถ้าเกิดใครมีดีกว่านั้นก็โอเคใช้ได้เลย อันนี้แผลล่างแผลล่างนี่ไม่ต้องเป็นที่นี่เท่าไหร่แต่แผลบนเนี่ยเราต้องใส่ใจหน่อยความความกว้างของนี้ก็ประมาณนี้พอเนี่ยเนี่ย ใบใบคัตเตอร์นะ คัตเตอร์ผมเป็นอันนี้คัตเตอร์เป็นคัตเตอร์ไซส์ใหญ่นะไม่ใช่ไซส์เล็กนะ ไม่ใช่กลางอ่าโทษที เราทำแบบบ้านๆนะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก เนี่ยกิ่งกิ่งที่กิ่งที่ผมตอนนี่ก็คือกิ่งประมาณ อมเขียวอมตาลนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขียวปีนะเนี่ย ถ้ากิ่งกิ่งตอนดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยลองแหกเขาแค่นี้เพื่อนๆลองแกะเงี้ยถ้าเขาแกะร่อนเงี้ยแสดงว่าโอเคเนี่ยนะร่อนเลย แต่เออควันนี้ไม่ดี ถ้าควันไม่ถึงข้างล่างเราก็แกะไม่ออกนะเพื่อนนะ ถ้าใช้มีดอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ามันจะมีกิ่งขวาง แต่เป็นที่ตอนเลยอ่ะมันก็จะง่ายหน่อยเพื่อน เนี่ยจะแกะอย่างนี้เลยเพื่อนเห็นไหมมันจะแกะง่ายนะถ้ากิ่งที่มัน ที่เขาโอเคนะครับตอนนี้นะเพื่อนแกะออกร่อนอย่างนี้เลยนี่ ร่อนง่ายมากเลย อันนี้ผมตอนเลยเพราะฉะนั้นผมจะขูดเนื้อเยื่อเขาก่อน ปกติเลยครับ ถ้ากิ่งตอนเลยอ่ะต้องขูดขูดเนื้อเยื่อทุกครั้งนะ ไม่มีต้นไหนครับที่ต้องขูดเนื้อเยื่อทุกทุกสายพันธุ์ไม่ว่าไม่ว่าอะไรแล้วแต่ที่เราตอนนะครับต้องขูดเนื้อเยื่อออกถ้าเราจะตอนแล้วเราจะหุ้มกิ่งเขาเลย เดี๋ยวผมจะลอง อ่าแบบแบบ ตอเลยสองกิ่งนะแล้วก็อีกสองกิ่งเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวผมอีกสัก อาทิตย์หรือไม่ก็อีกสองสามวันแล้วผมค่อยจะมาหุ้มเขา เดี๋ยวจะมาดูกันว่าระหว่างตอนเลยกับ คว้านแล้วทิ้งไว้แล้วค่อยมา ค่อยมาเอ่อหุ้มเขาอันไหนจะดีกันนะ เดี๋ยวก็เอานี่มา นี่ โอเคเลยเพราะจะชิดไปหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไร ผ่ากลางๆนะเพื่อนนะ นี่ผ่ากลางๆเลย ถ้าถ้ามันแหกทำแง้งงี้มันยากหน่อยกรีดหัวหน่อยนึง หัวท้ายนิดนึง แบกเขานี่เพื่อนฮะ แบกเขางี้นี่แบกเขางี้ เสร็จแล้วก็แหย่เข้าไป แล้วแต่นะเพื่อนเอาหัวจุกนี้ไว้บนไว้ล่างก็ได้ นะเพื่อนนะ แต่ที่สำคัญคือ ช่วงรอยนี่รอยเนี้ย ให้เขาอยู่แบบค่อนข้างเหนือนิดนึงคุ้มไปเลย เสร็จแล้วเพื่อนอันนี้ เสร็จแล้วก็ใช้เชือกผูก อันนี้ผมว่าวันนี้ผมใช้เชือกที่เป็นสายที่มัดลังนะ ใช้เส้นเดียวเลยเพื่อน แล้วแต่สูตรนี่เส้นเดียวคือเส้นเดียวเราจะมัดหัวก่อน มัดหัวเพื่อเพื่อให้รัดเขาให้แน่นนี่มัดอย่างนี้นะเพื่อนนะ ดึงนี้มาแล้วมัดมัดเพื่อเพื่อที่ติดไหมเพื่อนนะแค่นี้เองเราไม่ที่ทีนึง มันจะง่ายกว่าผมว่านะ ง่ายและเร็วกว่านี่ ดึงให้แน่นๆนี่มันก็จะเป็นข้าวต้มอย่างนี้เลย เห็นไหมเหมือนข้าวต้มมัด แล้วผูกนี่เลยเพื่อน เพิ่นไปเจอเชือกนี่มา เขาทิ้งทิ้งอยู่อ่ะเนี่ยเสร็จแล้วแน่นปึ๊ก หนึ่งกิ่งนะเพื่อนนะ เดี๋ยวทำนี้กิ่งนี้กิ่งหนึ่ง เอากิ่งไหนดี เอากิ่งนี้ไหมเห็นไหม ถ้ากิ่งนี้เอากิ่งนี้กันเดี๋ยวผมเอากิ่งนี้กิ่งหนึ่งตอน เนี่ยแต่กิ่งนี้มัน จะอ่อนไปไหม ผมว่า เอาไปกิ่งนี้ดีกว่าเพื่อน ตอนนี้กิ่ง มันยาวไปนี่ ตัดทิ้งครับ เป็นเชือกนี้ตัดยากหน่อยนะ ตัดยากครับเชือกนี้มันจะเหนียวมากเลย เตอร์ง่ายสุด เดี๋ยวมาต้องกิ่งนี้กิ่งนึงเพื่อนนะ ทำกิ่งนี้เพื่อนเดียวกิ่งหนึ่ง เอาประมาณนี้แล้วกันตรงนี้แนวนี้เลย ควันครับเพื่อน คือเราไม่ได้ตอนขายนะแล้วนั้นเราไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหต้องแบบอะไรฮะรีบเร็วอะไรเงี้ยไม่ต้องเพื่อน เราค่อยๆทำไป ถ้าคล่องแล้วเราไม่ต้องวัดนะครับกระเอาก็ได้ครับ ประมาณอ่าสองเซนนะเพื่อน ทั่วทั่วไปเลยสองเซน กรีดปกติผมใช้ปาดนะอันนี้จะกรีดดู แบบกรีดนะ เปลือกเขาจะหนาหน่อยนะส้มโอเนี่ยเห็นไหมเพื่อน ผมไม่แน่ใจว่านี่กิ่งนี้อ่อนไปป่ะ เปลือกเขาหนามากเลย จะแกะยากหน่อย เป็นช่วงเป็นเป็นช่วงรอยรอยตาเขานี่แล้ว แล้วก็ขูดครับเพื่อน อันนี้ผมจะทำการเอ่อต่อเลยสองกิ่ง คือปกติผมผมจะไม่ตอเลยหรอกแต่ว่านี่อยากอยากรู้ว่าเอ้ยระหว่างเราทัดเท้าเราคว้านกิ่งแล้วตอเลยกับอ่า ถ้าเราคว้านกิ่งตอเลยกับอันคว้านกิ่งทิ้งไว้แล้วก็ค่อยตอน แบบไหนมันจะ ออกรากเร็วกว่ากัน เท่านั้นเองอยากพิสูจน์ดูเท่านั้นครับเพื่อน โอ้เยอะเลย มันจะใหญ่หน่อย ถามหน่อยครับกลัวกลัวว่ามันถ้ามีเยื่อมันมันไม่รากเขาไม่ออกนะเพราะน้ำเลี้ยงเขา น้ำเลี้ยงจากโคนต้นเขาจะมาถึงถึงยอดได้เพราะนั้นเขาเขาไม่ออกรากตรงนี้เลย ต้มน้ำเพื่อนนะ กลาง เอานี้เอานี้แบบผมลองลองไม่ลองแบบ ไม่นั่นดูนะไม่ไม่แหกนะ ไม่ไม่ตัดข้างบนนะ นี่ประมาณนี้ แหวกเข้าให้ลึกๆเลย ลึกที่สุด อ๋อหมุนกล้องนิดนึงรู้สึกว่ามันจะ ไม่เห็นนะเพื่อนนะ โอเค อันนี้ผมเอาไว้ข้างล่างนะอันนี้ไว้บนอ่ะลองนี้บ้าง ให้ข้อเขาเนี่ย ค่อนมา ตรงกลางอะหลักๆคือตรงกลางค่อนบนทั้งนิดนึงก็ได้ให้ค่อนอยู่ค่อนบนหน่อย ดึงไอ้ตรงถุงให้ดีนะให้หุ้มนะระวังถุงจะไปทับแผลนะนี่ คราวนี้เองเพื่อน ใช้เชือกเหมือนเดิม เชือกเหมือนกับไอ้ที่มัดลังครับเป็นพลาสติกมัดลังอ่ะ เคยเห็นมันหล่นอยู่ก็เลยลองดู มัดข้างบนก่อน มัดแนวนี้ก่อน ให้แน่น เสร็จแล้วก็ลากไปข้างล่าง ดึงให้แน่น แล้วดึงมาบนนี่นี่เอง ไม่ใช้เชือกสองเส้นแบบผูกนะ มัดให้แน่นเลยไม่ต้องกลัว ยิ่งแน่นยิ่งดี เสร็จแล้ว ก็ตัดออก โอเค เสร็จ เสร็จไปละสองกิ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาต หลบมอไซค์แป๊บนึงมอไซค์เข้าบ้าน โอเคมาต่อ เดี๋ยวจะเออ ควันทิ้งไว้สองกิ่งแล้วกันเพื่อน กิ่งหนึ่งกิ่งนะควันทิ้งไว้ ไม่อยาก แถเอามาข้างนอกเอาเป็นกิ่งนี้แล้วกันกิ่งนี้กับกิ่ง กิ่งล่างนี่ผมว่ามันยังอ่อนไปหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวก็ที่หลังเอากิ่งนี้แล้วกันเอากิ่งนี้ เห็นไหมเอ่ย กิ่งนี้ อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายกล้องนะ นี่กิ่งนี้ กิ่งนี้ควันก่อนนะ ผมควันทิ้งไว้ กิ่งนะ โคนเลยเอาโคนเลย วางข้างบนก่อน ถ้าควันเลยอ่ะเราไม่จำเป็นต้องขูดนะเพื่อนนะปล่อยเลย ควันเสร็จแล้วเอาเปลือกออกแล้วก็ทิ้งไว้เฉยเลย ถ้าส่วนที่ดีหน่อยเขาเขาจะหาเชือกมาผูกมาร์กไว้ว่าว่าเขาเขาควันไว้นะ แต่เราไม่ตอนเยอะมากมายขนาดนั้นไม่จำเป็น ปกติผมแล้วผมจะเฉือนอย่างนี้นะผมจะไม่ค่อยกรีดหรอก ผมว่ากรีดมันยากเฉือนง่ายกว่าเนี่ยแกะ นะ อันนี้ก็ แกะมาเป็นงี้เพื่อน เห็นไหม เนี่ยเป็นแบบนี้ กิ่ง กิ่งนี้ล่าง เห็นไหม เอาญาตความหน้ากล้องหน่อย กิ่งนี้เดี๋ยว กิ่งนี้ไหม กิ่งนี้อึ๊บ โอเค เดี๋ยวควันกิ่งนี้ไปนะกิ่งนี้ กิ่งนี้พาดบนไว้ก่อน พาดแล้วก็ควันนี้ นี้ประมาณนี้เลยตรงนี้แล้วกัน เอิญใบมีดมันหักครับสั้นไปเราเลยต้องแหลกขยักหน่อย นี่แกะเปลือกเขา อย่างนี้มีโอกาสออกรากง่ายครับอย่างเงี้ย โอเคให้เพื่อนดูเปลือกเนี่ยถ้ามันง่ายเพื่อนเนี่ยเปลือกมันจะ เห็นปะมันจะร่อนอย่างนี้เลย ถ้าเขากิ่งเขาพร้อมตอนอ่ะ ก็โอเคประมาณนี้ มาดูอีกทีนึง นี่ นี่กิ่งคือเราคว้านทิ้งไว้หนึ่งกิ่งนะ ส่วนกิ่งล่างนี้สองกิ่ง แล้วก็ กิ่งที่เราตอนไปสองกิ่งนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับระหว่าง กิ่งที่คว้านแล้วตอนเลยนะครับเพื่อนนะ กับ กิ่งที่เราคว้านไว้แล้วก็เหลือทิ้งไว้อีกสักสองวัน อันไหนมาอันไหนมันจะออกรากเร็วกว่ากันนะเพื่อนนะ คลิปนี้ก็มานี้เดี๋ยวไงก็มาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงประมาณหนึ่งเดือนเพื่อนๆเขาจะลอยจริงๆถ้าเกิด อ่าดีๆอ่ะประมาณสี่ห้าวันเขาเริ่มเขาจะเริ่มมีรากแล้ว แต่ถ้าเกิดปกติก็คือประมาณเลยหนึ่งเดือนเอ้ยโทษที ขอโทษทีพูดทีประมาณหนึ่งเดือนเขาเริ่มอ่าประมาณยี่สิบกว่าวันเนี่ยเขาเริ่มออกรากโทษทีพูดผิด จำผิดไปนะไอ้สี่ห้าวันนั่นคืออ่าตัดตัดกิ่งขอโทษทีประมาณอ่าประมาณยี่สิบห้าถึง ถึงสามสิบวันเนี่ยเขาเริ่มมีรากตัวเนี้ย ถ้าถ้าปกติทั่วไปอ่ะเริ่มตุตุออกมา แล้วประมาณสี่สิบห้าวันอ่ะเราถึงจะตัดกิ่งได้นะเพื่อน ก็ประมาณนี้ครับผมกับ ตอนกิ่งส้มโอ อ่าทับทิมสยามนะตอนนี้ผม โอเคไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามครับหากมีผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ